Assalamualaikum. Jupo pulok dale ruange Siri Gajoh pulok deh. Jupo dale ruange Siri Gajoh atawa jupo dale ช่อง พลูช้างนะครับ Ni mari pulok sekali lagi kito nok wi kena pohong kayu sekali lagi. Ore panggil pohong gapo namo kito tok tahu hok ni deh. Kalu sapo dio tahu namo ni, namo ni buleh royak deh. Ni noh, ni pohong dio. Pohong dio lagu ni, pohong dio. Deh. Namo Melayu kito tok reti. Jadi kalu sapo dio tahu royak deh, masuk, ata mari dale ni kito nok ambik namo dio, namo gapo. Lepah tu ubak dio deh, ubak dio ni kalu sapo dio nok minak tane pohong ubak dio ni, yo pohong gani yo naik so perdu, yo naik perdu. Yo ubak dio raso dio nyo ubak nok pahik sikik-sikik, lepah tu raso lemok-lemok sikik, pucuk dio wak ule buleh, wak sayu gapo buleh pucuk dio ni. Wak ule. Yo ubak dio ni, ubak dio deh. Ubak dio jenih nyakik supo kato ore keno ceroh mutoh ko, atawa nyakik deme panah ko, deh deme panah tu. Deme panah kito ambik rebuh minyak aka dio. Hok ni ni. Ore panggil ข้องตีนหมา deh. Tu lagi. Jadi kalu sapo dio minat ni buleh berhubung nge nombor talian 083 419 11 419 881 deh. 083 491 0834913881 deh. Tu nombor dio deh. Berhubung nombor tu. ครับ สวัสดีครับ เจออีกนะครับ ในรายการช่องนะครับ ช่องพลูช้างนะครับ ช่องพลูช้าง หรือว่าในเพจ 2 นะครับ ในอันนี้ผมอัดคลิปเข้า YouTube นะครับ อันนี้ผมจะให้รู้จักอีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวยาที่หายากเหมือนกันนะครับ อยู่ในป่ายางแก่นะครับ เจอแล้วนะครับ อันนี้คือว่าต้นเถา ไม่ใช่พวกสมุนไพร พวกเถานะครับ เถา ครึ่งเถา อันนี้เป็นไม้ก่อ ครึ่งเป็นก่อนะครับ คือว่าชื่อข้องตีนหมานะครับ ค้อนตีนหมา ค้อนตีหมานะครับ หรือบางตำราก็เรียกว่าเถาลิ้นกวางนะครับ เถาลิ้นกวาง เถาลิ้นกวางครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สมุนไพรตัวนี้นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมจะส่งไปนะครับ หรือว่าติดต่อได้ที่หมายเลข 0834913881 นะครับ อันนี้ตัวยาที่สรรพคุณก็จะบอกให้นะครับ เป็นยาดับพิษร้อนในร่างกายนะครับ ถอนพิษนะครับ ถอนพิษไข้ อันนี้เป็นยารสเมาขมเล็กน้อยนะครับ ยอดมันนี้จิ้มกับน้ำพริกก็ได้ ต้มกินนะครับ ต้มกินน้ำก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ แชทไลน์เข้ามานะครับ นี่นะครับ ตัวยาเป็นแบบนี้ นะครับ นี่อยู่ในป่า อยู่ในป่าแก่นะครับ ถ้าอยู่ในที่ถูกแดดนะครับ มันจะออกยอด จะออกยอดแดงๆ นะครับ ครับ ขอบคุณครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เจออีกนะครับ เจออีกนะครับ ในช่องครูช้างนะครับ ขอบคุณครับ